โอ้โห สุดยอด
โอ้โหยังเดี๋ยวนี้
เจ้าเห็นยังบ่ล่ะบาโบ้เจ้าเห็นยังบ่ล่ะ
เห็นตึกแล้วสิถามมาแต่พ้นมาแต่พ้นเพิ่นว่าประเทศไทยบ่มีรถเมล์ว่าซั่น
แล้ว
ฮะโอ้ยพวกผีบ้าพวกมนุษย์ถ้ำไปเชื่อมันเถอะนี่ได้รถเมล์
สวัสดีพี่น้องสำบายดีทุกท่านครับผมตอนนี้บาโบอยู่กับบ่าวแจ๊บสำบายดีบ่าวแจ๊บ
สบายดีสบายดีสบายดีทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี บ่าวต้นบ่าวโบ้ทุกคนเด้อ
โอ้ยเบิ่งด้านหลังนี่บ่าวแจ๊บมีหยังเห็นบ่เห็นบ่ด้านหลังนะโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะฮะป๊าด
อ้าว
เห็นบ่จะเห็นบ่นะ
สุดยอด
ความเจริญนี่นะ
ความเจริญ ความศรีวิไล
เดี๋ยวมาฟังนี้มาฟังนี้
ตัวถือนั่นได้สัตว์
ตอนนี้บาโบอยู่กับบ่าวแจ๊บนะบ่าวแจ๊บจะล่องเลี้ยวไปฟังนี่บ่าวแจ๊บ
เดี๋ยวฟังนี่บ่
ฟังนี้
ฟังได้ฟังได้โอ้
เห็นบ่ตึกยังไงตู้ยังนะ
ช้าง
ช่างมามาเข้าไปเมืองใกล้ป่ะอ่า
นึกว่าพอนึกว่าเจ้าจะให้ไปเบิ่งไงถนนสามชั้น
ฮะ
ถนนสามชั้นจะเบิ่งได้ถนนสามชั้นได้ไหนเห็นบ่
จะเห็นจะเห็นรถถนนสามสามจะเห็นรถเมล์จะเห็นรถเมล์บ่
เห็นเห็นเห็น
มีเพิ่นบอกว่าประเทศไทยบ่มีรถเมล์เบิ่งเอา
โอ้มาเบิ่งเด้อพี่น้องสิเอารถยังอยู่ประเทศไทยนะและรถเมล์ก็มีอีกหลายอย่างพร้อมบ่แม่นมีแบบเดียวไหนมีหลายอย่างไหนแต่ที่สำคัญเพิ่นมีมานานแล้ว มีมานานแล้ว
วันนี้สิถามมาแต่พ้นมาแต่พ้นเพิ่นว่าประเทศไทยบ่มีรถเมล์ว่าซั่น
ฮะโอ้ยพวกผีบ้าพวกมนุษย์ถ้ำไปเชื่อมันเถอะนี่ได้รถเมล์ติดแอร์อย่างดี ไปเชื่อพวกคนพวกนั้นพวกคนอยู่หู้อยู่ถ้ำฮะ
ถนนนี่ถนนนี่ สักชั้น
ถนนนี่สามชั้นตอนนี้ ความเป็นจริงนะบ่แม่น เอ ไอ เด้
มามาไปเบิ่งไกลๆมามาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวประเทศไทยตรงปกแน่นอนสวัสดีพี่น้องอีกท่านหนึ่งกันแล้วกันมื้อนี้พาสามหนุ่มสามมุมเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับมาเที่ยวประเทศไทยนะครับป้าโทปาดาพระเอกเกาหลีเหนือวะเฮ้ยมาได้เกี่ยวเขาวะดิ <laughs> อันนี้นึกว่าเกาหลีนี่นึกว่าเกาหลีเท่าแก่จีนมาสั่นอ่าจากฟังเที่ยวยางพี่น้องเอ๋ยจะพากันไปตรงจะมองเห็นนี่เลยนะตรงที่จะเป็นตึกช่างพี่น้องเอ๋ยนะมื้อนี้ฮะจังว่าเด้อขึ้นได้หรือบ่ได้เนาะ
ไปตาขึ้นเนาะมันเป็นห้องบ่หรือเขา
เพิ่นบอกว่า เป็นห้องนี่เป็นห้องป้าป้า
คนอยู่ที่เขาบ่ได้สร้าง
ด
อ่ามาสวยงามอีหยังบ่
เอ้บ่บ่มีความรู้เด้อแต่ว่าตึกนี้เพิ่นว่าเป็นตึกที่ตึกที่บ่งามว่าซั่นพี่น้องเอ้ยนะครับบ่าวบ่ก็บ่แน่ใจเด้อ
บาโบบาโบ
ฮะ
บาโบ
ว่า
ตึกสร้างนี่คือเป็นของคนไทยสร้างเด้นี่
คนไทยสร้าง
แม่นเจ้าของอ่าบริษัท ชื่อว่าบริษัทอิหยังเนาะจำบ่ได้แต่ว่าเป็นเจ้าของบริษัทเปิดบริษัทอ่ารับโครงสร้างรับเหมาก่อสร้าง
ตึกช่างนี่นะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ผ่านไปไกลมากก็เห็นก็สงสัยเนาะใครเป็นคนสร้างใครเป็นเจ้าของว่าซั่น
ก็คือเป็นอาจารย์สอนอยู่มหาลัยจุฬาสมัยก่อน
โอ้ขอบคุณความรู้เด้อตามภาษาบาลาวเนาะว่าจังไหนต่อ
แล้วเพิ่นก็เคยสร้างตึกใบหยกใบหยกหนึ่งใบหยกสอง
โอ
เคยสร้างมาแล้ว
้ ก่อนที่จะมาเป็นสร้างตึกช่างนี่ไปสร้างตึกใบยกมาก่อน
แม่นสร้างตึกก็เลยมาได้ที่ของพ่อเล่านี่มามาสร้างเป็นตึกของเจ้าของอยากมีตึกของเจ้าของก็เลยสร้างขึ้นเป็นตึกสร้าง
โอ้ว่าสั่นบ่ว่าสั่นบ่เป็นความรู้เด้นี่บ่าวบัวก็บ่เคยรู้มาก่อนเด้เอาเอามามามาตรงนี้มาตรง
ตรงนี้นะจุดนี้
โอ้โหสุดยอด
นี้ โอ้โหยังเดี๋ยวนี้
เจ้าเห็นยังบ่ล่ะบาโบเจ้าเห็นยังบ่ล่ะ
เห็นตึกแล้ว
เจ้าเจ้าว่าตึกตึกมันธรรมดาไปนะประเทศไทยเห็นตึกซื่อธรรมดาไปแต่นี่ตึกเป็นรูปทรงของสิ่งมีชีวิตเลยนะเจ้าเห็นบ่คือช้างข้างในนะมีมีงามีตามีหูหูก็มีได้นะชัดเจนขนาดที่สำคัญบนหูนะกันคนมาอยู่ได้นะเจ้าเห็นมันบ่เห็นหน้าต่างเห็นยังไง
หูช้างนี่นะ
หูช้างเจ้าบ่คือนะสำคัญตรงไอ้ข้างบนน่ะมียังต้นไม้มีป่าคุณโอ้สุดยอดขนาดเลยว่ะ
อันนี้จะตื่นเต้นบ่
มันเป็นความอย่าใช้คำว่าตื่นเต้นนะมาบอกถ้าถ้าคือมันก็เป็นความสุขที่ได้เห็นมากกว่าความสวยความงามแบบนี้นะถ้าแบบว่าแนวความคิดแบบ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 ข่อยคิดว่ามันมหัศจรรย์นะเพิ่นอยากสร้างเฮ็ดหยังก็ได้ไม่ว่าเพิ่นเนรมิตหยังขึ้นมาก็ได้ฮะนะมาโบ
คนไทยนี่นะ
อ่า
คนไทยทำได้ทุกอย่าง
นั่นแหละ
มานี่บ่าวแจ๊บจากจุดนี้จะพาบ่าวแจ๊บไปเบิ่งความอลังการของถนนเนี่ย
ว้าว
จากฝั่งนี้มองเห็นตึกช้างพี่น้องเอ๋ยนะฮะโดยความที่อยากรู้โดยความที่อยากเห็นนะฮะก็ต้องมาเบิ่งนะฮะประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อนะฮะนี่ถนนครับพี่น้องถนนเอ้าเดี๋ยวบ่าวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งถนนด้านบนที่มองเห็นพี่น้องบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บมาเบิ่งนี่บ่าวแจ๊บฝ่าวมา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 นี่ฝ่าวมานี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
ว้าวพี่น้องมึงดูรถรถมุดมาไสนั่นรถมุดใต้ดินมาแล้วบ่โบแบบจะเบิ่งดิหัน
มาสร้างว่า
จะเบิ่งเห็นว่ามาไสนี่ปุดปุดปุดมันนี่จะเบิ่งหันจะเบิ่งให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำแน่รถมุดมาไสนั่น
รถมุดดินบ่
มุดดินมุดอีกฝั่งหนึ่งโผล่อีกฝั่งหนึ่งสุดยอดบ่
มาสร้างว่าบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บนี่แหละคือการพัฒนาของประเทศไทยเด้อบ่าวแจ๊บ
บ่นี่ได
เจ้าเลยเห็นน่ะเจ้านึกถึงหยังจะมีไอเดียหยังเกิดขึ้นบ่ท่าแนวนี้
เห็นแบบนี้นี่คืออันดับแรกคนบ่มีความรู้เนาะเฮาก็งึดก่อนเนาะงึดก่อนแต่ว่าสิ่งที่เฮานึกได้ก็คือก่อนที่เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะเพิ่นต้องมีการศึกษาเรียนรู้เนาะแม่นบ่คนที่จะไปศึกษาเรียนรู้แสดงว่าคนที่มีความสำนึกอ่าฮักในแผ่นดินบ้านเกิดต้องการพัฒนาจริงๆเนาะแล้วก็เฮ็ดผู้หนึ่งผู้เดียวบ่ได้นะบ่ใช่คิดว่าเนี่ยบ่บ่คิดว่าเฮ็ดคนหนึ่งคนเดียวบ่ได้มันต้องเฮ็ดพร้อมเพียงเพียงกันคนในชาติเนาะแม่นบ่ล่ะ
ต้องร่วมมือกันเด้เป็นหนึ่งจิตหนึ่งใจเดียวกันเนาะจังพัฒนาเนาะบ่แจ๊บเนาะ
แม่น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 บ้านเพิ่นยังศิวิไลขนาดนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ศิวิไลเป็นหย่อมๆเด้จะเลินไปทั่วหมดเลยทุกโขงเขตเลยประเทศไทยโอ้สุดยอดเลยลิ
บ่แจ๊บขอสิถามเจ้าได้ได้บ่
ถามได้เลยบ่บ่
ถ้าเฮาอยากได้แบบนี้เฮาต้องเฮ็ดจังได
คันสิว่านอนก็ยันคนว่าประชดอีกนะ <laughs> แต่บอกแจ๊บเว้านี่นะขอขอเว้าไว้หนึ่งคนเนาะการที่ประเทศหนึ่งประเทศจะพัฒนามาขนาดนี้แสดงว่าเพิ่นได้มีการสร้างสาพัฒนามาสักพักใหญ่แล้วแล้วก็อ่าความเขาเอิ้นหยังเจริญศรีวิไลเนี่ยมันบ่ได้เกิดขึ้นมื้อนี้มื้อวานเนาะนะการที่เฮาอยากได้แบบนี้เลยนี่เป็นไปบ่ได้เนาะบ่แจ๊บขอใส่คำนี้ถ้าประเทศที่ยังบ่ทันได้พ้นเขาว่าอ่าด้อยพัฒนาด้วยซ้ำอยากได้แบบนี้เลยเนี่ยเป็นไปบ่ได้ภายมื้อนี้มื้อนี้มื้ออื่นแต่มันต้องใช้เวลาแต่เฮาต้องเริ่มจากตรงนี้นะจุดนี้ก่อนนะจากเวลานี้ก่อนว่าเฮาจะเฮ็ดหยังก่อนคือสำนึกของคนในชาตินี่ต้องอ่าสำคัญที่สุดเนาะคือการฮักอ่าชาติบ้านเมืองอย่างเดียวแต่คำปากบ่พอเฮายังต้องลงมือทำในการไปเรียนรู้ศึกษาร่ำเรียนเนาะและก็เป็นคนที่เขาเอิ้นหยังมีสำนึกที่ดีเนาะบ่มีการคอร์รัปชัน
เอ้าบ่แจ๊บเว้าเว้าเว้าจังซี่ก็เว้าได้แหล้วเพิ่นว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่รวยนะฮะประเทศที่บ่รวยก็เฮ็ดบ่ได้คือเมืองไทยเพราะว่าบ่มีเงินว่าซั่นคือคิดแบบนั้น
โอ้ยทุกคนประเทศไทยนี่ก็บ่แม่นเกิดมาแล้วก็รวยเลยนะบ่แม่นนะเพิ่นก็เริ่มต้นคือกันนะประเทศไทยนี่เคยเจอวิกฤตยังหลายอย่างมานะเคยเจอวิกฤตหลายอย่างมานะอย่างเช่นว่ายุคต้มยำกุ้งเนาะยุคฟองสบู่จังซี่นะแต่บ่บ่ฮู้บ่เพิ่นคือฟันฝ่าวิกฤตนั้นมาได้ทั้งๆนี้ตอนนั้นนี่หลายหลายชาตินี่คิดว่าไทยไปแล้วแย่แล้วนะเออประเทศเมื่อก่อนนี่ฟิลิปปินส์นี่เหนือกว่าไทยนะ
แม่นบ่
เออเหนือกว่าไทยนะคิดว่าเทียบญี่ปุ่นนะฟิลิปปินส์เนี่ยแต่วิกฤตหนักแค่ไหนก็แล้วแต่คนในชาติเพิ่นสามัคคีกันเนาะและก็ลูกหลานเพิ่นนี่เพิ่นส่งไปร่ำไปเรียนนี่ทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็ศึกษาเอาความรู้ต่างๆมาพัฒนาบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นแก้ไขวิกฤตนั้นได้แบบโดยเพิ่นเองนะโดยตัวเพิ่นเองนะบ่ได้พึ่งพาไผนะอันนี้คือประเทศไทย เพราะฉะนั้นบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นในประเทศไทยความสามัคคีความฮักชาติความอ่าเขาเอิ้นหยังอ่าเป็นคนดีพร้อมเนาะนะจิตใจอันดีงามพร้อมชาติต่างๆก็เห็นความเก่งความสามารถของคนไทยเนาะแต่ก็เขาก็อยากเข้ามาลงทุนความจริงใจความบริสุทธิ์ใจของคนไทยเนี่ยชาวต่างชาติก็อยากมาลงทุนเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้พอชาวต่างชาติมาลงทุนมันก็กอบกู้ทุกอย่างมาได้ด้วยตัวมันเองแหละเนาะด้วยความสามารถของคนไทยแหละเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้แบบนี้เนาะบาโบมันต้องใช้เวลาและก็ปลูกจิตสำนึกของคนในชาติก่อนแล้วก็เขาเอิ้นหยังทรัพยากรมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญเนาะนะการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญกว่าจะได้แบบนี้ก็ต้องใช้เวลาก็ต้องยอมรับแต่ต้องเริ่มต้นซะแต่บ่เริ่มต้นก็บ่มีวันได้
บ่จะนับเบิ่งถนนจักเลนนี่
ป๊าดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลนบาโบสิบเลน
สิบเลนโอ้โหสิบเลน
ถนนถนนบางประเทศนี่ไปกลับอย่างละเลนนี่ก็หรือใช้คำว่าสองเลนนี่ก็ถือว่าถ้าลาดยางนี่ก็ดีใจเลยนะเนาะ
บ่แจ๊บเขาจะถามอีกแน่อย่างที่เห็นตรงหน้านี่เอื้นว่าความเจริญได้บ่
เกินคำว่าเจริญเลยนะเกินคำว่าเจริญไปแล้วสำหรับบ่าวแจ๊บนะบ่าวแจ๊บบ่เคยอยากใช้ประเทศไทยว่าประเทศกำลังพัฒนาแต่ว่าคนไทยเพิ่นเพิ่นใช้แบบนี้เพราะว่าประเทศอื่นเขาก็อาจจะประเมินด้วยอันใดก็แล้วแต่บ่ฮู้เนาะถ้าเทียบใส่ประเทศรอบข้างแหละคือมันมันไปไกลแห้งอะนะแต่นั่นซื้อแต่เฮาก็บ่ฮู้หรอกว่าต่างชาติออกไปยังยุโรปยุโรปเนี่ยบ่เคยไปเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าขนาดใดหั้นนะเออ
บ่แจ๊บมาเบิ่งฟังนี่บ่แจ๊บตามมาบ่มาฟังนี่นี่รถมาแต่ไสเนี่ยบ่แจ๊บเนี่ยนี่นี่นี่รถมาแต่ไสบ่แจ๊บรถมาแต่ไสนี่
รถรถหายหายตัวแล้วก็มามุดดินมุดดินมาใส่บ่ฮู้โผล่ปุดปัดปุดปัดมานี่แต่เต้าที่เบิ่งบ่แจ๊บคิดออกมาแต่ฟากฝั่งนู้นเพราะว่ารถตรงนั้นสิหายแวบแวบลงไปในหันเห็นบ่บ่เห็นบ่สังเกตเห็นบ่มา
เห็นเห็นเห็น
เพราะว่าด้วยสายตามันอยู่ไกลเฮาอาจบ่เห็นว่ามันมุดมุดลงในสายเนาะแต่ฮู้ว่ามาฮอดหันละหาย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 ไปเลยรถเนี่ยทั้งๆที่มันวิ่งตรงมานะแล้วก็มาโผล่นี่ถือว่าอุโมงค์นี่บ่ได้สั่นๆนะนี่
โอ้เอาจังซี่เอาจังซี่เจ้าเห็นนี่จะตื่นเต้นอยู่บ่
มันมันแรกๆมันก็ตื่นเต้นแหละทุกวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ตื่นทักตื่นเต้นของเขาคือตื่นเต้นอยากอยากมีแบบนี้เด้อยากได้แบบนี้สักที่หนึ่งอยากอยากเอาไปอวดใครสักที่หนึ่งแบบนี้เนาะเฮาจะได้ว่าแบบความด้วยความภูมิใจด้วยความสุขที่เฮาได้เห็นความสวยงามแบบนี้เอาง่ายๆนะถ้าในช่วงอายุของเฮานี่มีสักอุโมงค์หนึ่งถือว่าบุญหลายเลยนะอยู่บ้านเฮา
เอาสิถ้าจะตื่นเต้นแสดงความตื่นเต้นให้เบิ่งในหนึ่งท่าเอาหนึ่งสองสาม
ว้าว ถ้าคนตื่นเต้น ถ้าว่าแจ๊บตื่นเต้นมันจะลุกๆลิกๆนะบ่บ่แต่ว่าทุกวันนี้ก็พยายามควบคุมด้วยความที่ว่า ทั้ง เอฟ ซี เจ้า เอฟ ซี ข่อยพยายามบอกคือเวลาตื่นเต้นบ่บ่สังเกตเห็นมันจะลุกคลิกลุกคลิกมันลุกลี้ลุกลน มันเลยกลายเป็นแบบเมื่อควบคุมคำเว้ากับบ่ได้มันสิเว้าไวอะนะแต่คู่มือก็ยังยังดีขึ้นหลาย
เอาจังซี่ฝากบอกถึงมนุษย์มนุษย์ที่ได้ฮู้เนี่ยที่ลุงขี้เมาว่าอ่า หูตาสว่างแจ้งหรือยังเมื่อได้เห็นคลิปบาวโบคลิปนี้
เอาแบบนี้นะบอโบ บอแจ๊บก็เป็นคนหนึ่งที่ อ่าเห็นเห็นหลายคลิปเหลือเกินเกี่ยวกับลุงเนาะพยายามที่จะเว่าอย่างก็แล้วแต่เกี่ยวกับอ่าประเทศไทยเนาะพยายามเหมือนกับว่าเฮาอวดอวดเฮาข่มเขาอะนะ ยก ตนข่มท่านหรือยังก็แล้วแต่นะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วลุงเองกับบ่แม่นว่าบ่ฮู้ดอกนะว่าประเทศไทยเจริญขนาดใด เพียงแต่บ่อยากยอมรับความจริง พวกเขาเอิ้นหยัง อ่าพวกย่านเสียหน้าหรือย่านเสียเกียรติยังบ่ฮู้นะแต่ในความเป็นจริงแล้วยิ่งยกตัวเองสูง แต่สิ่งตัวเองมีมันมันด้อยกว่ามันก็แห้งถือคนเอาไปบูลลี่ตัวเองแหละบูลลี่คนอื่นแต่ คำบูลลี่มันย้อนมาหาตัวเองนะก็อยากฝากถึงลุงเนาะว่า อ่าหยุด การเคลื่อนไหวได้ก็แล้วแต่เนาะที่มันเห็นแล้วมันบ่งามเนาะก็คือประเทศไทยจริงๆแล้วลุงเอ้ยมันเจริญศิวิไลซ์อีหลีได้บ่ซ้ำลุงเห็นในทีวีนะแค่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะเห็นในโทรศัพท์นะแต่ความเป็นจริงแล้วมันโอ้โหเจริญไปไกลแห้งอีหลีขนาดคนที่แน่ว่า ขน้อยเองเนาะมาอยู่ในประเทศไทยนี่ก็หลายปีเนาะไปไปมาๆ ความเจริญบางจุดนี่เพิ่งจะเคยเห็นก็มี เข้าไปบางจุดที่เราที่เราเคยเห็นในสองสามปีก่อนพอมาอีกปุ๊บหน้าตาเปลี่ยนไปแล้ว มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วคือความเจริญมันไวโดดแบบนี้เลยนะประเทศไทยเดี๋ยวนี้นะเหนือกว่า สิบกว่าปีที่แล้วนี่แห้งขนาดเลยนะถือว่าแห้งขนาดเลยนะ เพราะว่าสี่สิบปีก่อนนี่ก็ว่าเจริญเลยนะทุกวันนี่บอกเลยนะสุดๆเลย หาตัวจับยากแถวนี้
แบบว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดด้วยนะบ่าวแจ๊บเนาะ
แน่นอนแน่นอน
อันนี้คือสิ่งที่บาวโบเองอยากนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อความเจริญของประเทศไทยอยากให้เห็นอยากให้สัมผัสอยากให้มาลองเบิงเปิดใจเบิงนะฮะคลิปนี้บาวโบเองก็ฝากเลยฮะฝากพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือของจริงของแท้มาเบิงแล้วตรงปกแน่นอนนะฮะบาวโบบ่มี เอ ไอ แน่นอนบ่มีภาพเสริมเติมแต่งนะฮะฝากไว้เพียงเท่านี้กันละกันท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเด้อกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญบ่าวแจ๊บสนับสนุนโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สบายดีบ่าวแจ๊บ
สบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปแล้วปะไปต่อเฮาไปหาเบิ่งความเจริญอีกบ่าวแจ๊บเอ้ย